พี่น้องได้ค้าขาย
นี้มาต่อบัตรจ้าพี่น้อง
ผักผลไม้ มีโรงปลาไว้แต่ปลาสด
จันทบุรีอำเภอโป่งน้ำร้อน
หมึก กุ้งและบริการแข็งกว่า
ทักทาย กับสาวออนเซโนคนหากิน
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงเป็นการอำนวยความสะดวก
ฝากติดตามช่องสาวออนหน่อยเด้อพี่น้อง
มีตลาดนัดตอนเย็นทุกๆเย็น ขายกับข้าวอาหารสดอาหารทะเลหมูไก่เนื้อกุ้งปลาหอย
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องมาแต่เที่ยงคืนนู่นแหละ
ทุกวันทุกๆเย็น
คนหลายเนาะ
มีคิวรถตู้
ทักทายพี่น้อง
เช่าเหมาเดินทางทั่วประเทศทุกภาคพี่น้องเดินทาง
คน จากบ้านมาไกลเนาะมาเฮ็ดงาน
ติดต่อที่จุดหลังคาแดง
มาต่อบัตรเนาะมาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็ต้องมาต่อบัตร
ข้างศาลเจ้าพ่อเสือใหญ่ มีคิวรถมินิบัส
บรรยากาศก็สิประมาณนี้ละ
เดินทางตลาดบ้านแหลมขนส่งจันทบุรี ขนส่งจันทบุรีตลาดบ้านแหลมต่อวันละ8เที่ยวด้วยกันทั้งไปทั้งกลับ9 โมงเช้ารถออกจากตลาดบ้านแหลมนะครับผ่านตลาดจางวางโป่งน้ำร้อนมะขามห้างแฟชั่น ขนส่งจันทบุรี เที่ยวสุดท้ายจะเป็นทุ่มครึ่ง พี่น้องเดินทางจาก จันทบุรีนะครับจากขนส่งหรือบขส8 โมงเช้ารถออกนะครับ วันที่ 18:30 น. 6:30 เย็น สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 081 8058 24มินิบัสนะครับ 081 8058 24มินิบัส ประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับอยู่ตามรถ ต่อการค้า